สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ วันนี้เรามีเนื้อหาดีๆมาแบ่งปันพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเปอร์เซ็นต์ทองคืออะไร เรามารับความรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทองคำเป็นโลหะที่มีค่า ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในวงการเครื่องประดับและการลงทุน เนื่องจากมีความสวยงามและทนทาน ทองคำยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และมีความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย เรามาทำความรู้จักกับทองคำและเปอร์เซ็นต์ทองคำกันว่าเป็นอย่างไร และมีกี่ชนิดบ้างนะคะ ทองคำคืออะไร ทองคำคือธาตุเคมีที่มีสัญลักษณ์ทางเคมี เอ ยู มาจากคำว่า อูรัม ในภาษาละติน ทองคำมีคุณสมบัติพิเศษเช่น ไม่ทำปฏิกิริยากับสารเคมี ส่วนใหญ่จะทนทานต่อการกัดกร่อน และสามารถนำไฟฟ้าได้ เปอร์เซ็นต์ทองคำคืออะไร เปอร์เซ็นต์ทองคำหรือความบริสุทธิ์ของทองคำ หมายถึงปริมาณทองคำบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในชิ้นงาน โดยวัดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นหน่วยกะรัต เช่น ทองคำ ยี่สิบสี่ กะรัต หรือตัวย่อ ยี่สิบสี่ และอักษร เค คือทองคำบริสุทธิ์ที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทองคำ สิบแปด เค หรือ สิบแปด กะรัต คือทองคำที่มีความบริสุทธิ์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือโลหะอื่นๆ ที่ผสมเข้าไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ชนิดของทองคำ หนึ่ง ทองคำบริสุทธิ์ Pure Gold ทองคำบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค หรือ ยี่สิบสี่ กะรัต มีความบริสุทธิ์สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำชนิดนี้มีความสวยงามและเงางามมาก แต่มีข้อเสียคือมีความนุ่มมาก ทำให้เป็นรอยได้ง่าย สอง ทองคำ ยี่สิบสอง กะรัต ซึ่งตัวย่อในท้องตลาดก็คือ ยี่สิบสอง แล้วก็อักษร เค เรียกกันทั่วไปว่า ยี่สิบสอง เค มีความบริสุทธิ์ประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทองคำชนิดนี้นิยมนำมาผลิตเครื่องประดับในบางประเทศ เช่น อินเดีย เนื่องจากยังคงมีความสวยงามของทองคำ แต่จะมีความแข็งแรงมากขึ้น สาม ทองคำ สิบแปด กะรัต ตัวย่อคือ สิบแปด แล้วต่อท้ายด้วย เค ชื่อในการตลาดหรือเรียกกันสั้นๆว่า สิบแปด เค มีความบริสุทธิ์ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำชนิดนี้เป็นที่นิยมในวงการเครื่องประดับ เนื่องจากมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าทองคำที่มีเปอร์เซ็นต์สูง สี่ ทองคำ สิบสี่ เค ตัวย่อคือ สิบสี่ แล้วต่อท้ายด้วย K ในทางการตลาดเรียกกันทั่วไปว่า สิบสี่ เค มีความบริสุทธิ์ประมาณ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำชนิดนี้มีความแข็งแรงมากขึ้น และราคาย่อมเยา เหมาะสำหรับการทำเครื่องประดับที่ต้องการความทนทาน ห้า ทองคำ สิบ กะรัต ตัวย่อ สิบ เค หรือเรียกกันว่าทอง สิบ เค มีความบริสุทธิ์ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทองคำชนิดนี้มีความแข็งแรงสูงสุด และเป็นที่นิยมกันในตลาดบางประเทศ เนื่องจากราคาประหยัด สีของทองคำ นอกจากเปอร์เซ็นต์ทองคำแล้ว ทองคำยังมีสีหลายสี ซึ่งเกิดจากการผสมโลหะอื่นๆเข้าไป เช่น คือการผสมนิกเกิลหรือแพลทินัม ทำให้มีสีขาวและมีความเงาสวยงามมาก ทองชมพู โรสโกลด์ คือส่วนผสมกับทองแดง ทำให้มีสีชมพู และได้รับความนิยมในวงการเครื่องประดับสมัยใหม่เป็นอย่างมาก ทองเขียว Green Gold คือผสมกับเงิน ทำให้มีความเขียว คือสีออกเขียวอ่อน จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่ง การเลือกซื้อทองคำ เนื่องจากการเลือกซื้อทองคำ ควรคำนึงถึงความบริสุทธิ์ของทองคำ และการรับรองมาตรฐานจากร้านค้าที่มีความน่าเชื่อถือ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าทองคำที่ซื้อมีตราประทับบอกเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์ และร้านที่จำหน่ายมีการรับประกันคุณภาพหรือไม่ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาสรุปให้ฟังกันชัดๆนะคะว่า สรุปแล้วเนี่ยทองคำอ่ะเป็นโลหะที่มีความหลากหลาย ทั้งในเรื่องของความบริสุทธิ์ สี การเลือกซื้อทองคำควรพิจารณาถึงความบริสุทธิ์ และความต้องการในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการลงทุน หรือเป็นเครื่องประดับ ทองคำทุกชนิดมีคุณค่าและมีความงามแตกต่างกันไป หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยให้ท่านผู้ฟังทุกคนมีความรู้ มีความเข้าใจเรื่องของทองคำและเปอร์เซ็นต์ทองคำกันมากขึ้นนะคะ ขอให้เอาความรู้ที่ได้นี้ไปพิจารณาในการเลือกซื้อหรือลงทุนในทองคำนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป สุดท้ายนี้ปุ๊กมีสิ่งดีๆอยากจะมอบให้ทุกคนเป็นไอเดียอาชีพทำเงิน อีบุ๊กที่รวมอาชีพสำหรับการสร้างงานสร้างเงินในยุคอนาคต ให้ท่านและลูกหลาน ราคาอีบุ๊กสุดพิเศษเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากท่านสนใจสั่งซื้อสามารถสแกน คิว อาร์ Code ทัก ไลน์ แอด หรือข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับราคาสุดพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ ไอเดียอาชีพดึงดูดเงิน สิบ ล้านสร้างได้โดยตัวคุณเองแค่รู้วิธีการ สวัสดีค่ะ